โฟกัสแอนด์ฟิล์ม แฟมมิลี่แก๊ง มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ สวัสดีค่ะพบกับรายการโฟกัสแอนด์แฟมิลี่แก๊งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามารีวิวเบียร์ชินจังอีกแล้ว
นี่
นี่ค่ะ
หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรารีวิวอะไรครับ
เบียร์โซดาซิตี้ไปค่ะ
อ่านะครับ
อันนะคะ
เปรี้ยวมาก
แกะกันเลย
แกะเลยเหรอ แกะครับ
เนี่ยเป็นอะไรเบียร์ไหนดูลักษณะ
อันนี้เบียร์จริงจังนะคะ ดูวิธีข้างหลังค่ะ เหมือนกันแต่
ก็เหมือนกันก็มือมีมีวิธีทำให้เราดูเหมือนกัน
ค่ะ เอ้ย
ใช่
ก็มีอะไร เดี๋ยวแล้วนะ มีใส่น้ำให้พอดีเส้นใช่ไหมข้างบนเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เดี๋ยว นี่คืออะไร
ผงค่ะ
เทผง
ผง
อันนี้ก็อะไรเช็คเอาปล่อยมันฟูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาใส่น้ำแข็งแล้วก็กินได้เลย
โอเค
ใช่
ไม่พี่ฟิล์มมาหนูจะขอตัดนะ
ไม่ได้ลูกให้พี่พิมพ์แกะดีกว่า โอเค
แต่นิ้วหาย
ค่อยๆลูกกัดระวังมือลูก
นิ้วหายอีกแล้วภาคสองไม่ใช่
อืม
เล่นทุกคลิปเลย
นี่ค่ะมีผง
นี่ชินจัง
แล้วก็
ไหนดูหน่อย
อุ้ย
อุ้ยพี่ฟองค่ะ
เฮ้ย ไหน สวยนี่สวยแก้วสวย
นี่ค่ะอันนี้เราได้ผู้หญิงนะคะ
อืม
นี่
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอดม
ถ้าจะหนัก
อุ้ยกลิ่นไม่เหมือนกันนะพี่ฟิล์มดูดิ
ใช่
อืม
กลิ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ น้องๆลองดมดูสิคะ
ฮะ
โอ้
ใครร้องให้พี่กันแน่เลยดิสโบ
นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาลอง
ดูแก้วหน่อยดูแก้วหน่อย นี่เป็นอะไร
อันนี้นะคะ
มีไส้เอะ
อันนี้เราจะได้เหมือนกันนะ อันนี้ของเราเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของผู้ชายค่ะ
<laughs> หรอ
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะ
ใช่ครับนี่เป็นชินจังกับพ่อเขานะ
ไหนไหนอ่ะไหน
มีทั้งสี่แบบนะนี่มีสี่แบบ
อ๋อจะมีแก้ว แก้วมีสี่แบบ
ค่ะวันนี้นะคะ เราไม่ได้จริงจังค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อดูก่อนว่ามีสี่แบบมีอะไรบ้าง
เนี่ยนะ
อ่า เราได้แบบที่สองนี่
อร่อยไหม อร่อยไหม
ใช่ไหมได้แบบที่สองอ่ะ
ใช่ครับผม อ่า
ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตัดกันเลยพี่ฟิล์ม
ชุด
แล้วสรุปต้องใส่ผงก่อนน้ำใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ
นี่
เอาช้าลูก
เพิ่มความเย็นนะครับ
เทโมด
ไหนพ่อดูหน่อยเทไปเป็นยังไง
อุ้ย ดีไหมคะ
โอ้โหกิน นี่กินอะไรจัง
ดูไหม
ได้กลิ่นกลิ่นเหมือนหอมกว่าเมื่อกี้เนาะ
ผมไม่รู้ว่า
ไม่เหมือนยาเลย
ยาเดียว
ไหนพ่อชิมอีกเดี๋ยวชิมมา
ชิมเลยเหรอ พอหิวแล้ว
ดมค่ะไม่ใช่ชิมค่ะ
ฮะ
ค่ะ ดมค่ะ
เฮ้ยนี่กลิ่นเหมือนน่าจะแบบหอมหวานมากๆเลยนะ
พี่ฟิล์มต่อไปใส่น้ำนะ
ใช่ และนี่มีที่ เราต้องใส่ประมาณนี้นะฮะ
ไหนขนาด อ่าไหน
นี่
มีขีดใช่ไหม
พี่ฟิล์มหนูขอใส่เองนะ
ใช่ครับ อ่ะ
หนูขอใส่เองนะ
ก็มันจะเลยอ่ะ
ระวังเลยนะกัด เห็นเส้นยัง
ให้พี่ฟิล์มใส่ดีกว่า
เดี๋ยวเท
ค่อยๆค่อยๆ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเหลืองค่ะ
โอ้ย
เบา
มาต่อไปใส่น้ำแข็ง
เลยปะเนี่ย
ไม่เลยครับ
เอาละเว้
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่
ย ปูแล้ว
เฮ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะเดี๋ยวอ่า
ว้า ไม่รอดค่ะ
ใครทำวิดพื้นสิบครั้งเอาไม่ใช่
มาต่อไปใส่น้ำแข็งนะคะ
เพิ่มความเย็น
ฮะ
ใส่น้ำแข็ง
เลย
เหรออ่ะเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
ร้อนเลย
เอาชิมหน่อยชิมก่อนดูดก่อนกัน
ดูเลยอ้าว
ใส่น้ำแข็งอีกก่อน
หลอดไปไหน
หลอดไม่มีค่ะ
อือ
นี่มั้ง
ฟอง
ฟอง
อุ้ยนี่ค่ะค่ะสีเหลืองมีฟองด้วยข้างล่าง
อืม
อธิบายไม่ถูกเลยครับ
กลิ่น feel แบบไอ้กลิ่นนี่หอมนะแต่สีนี่เบียร์แท้ๆเลย
เหมือนยาเลยครับ
เนี่ย
เหรอเหมือนยาอีกแล้ว
เนี่ยอุ้ยเลอะเทอะหมดเลยค่ะน้องๆน้องๆเอามาดีคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
พอแล้วมั้ง
โอ้โหอร่อยตรงมือนี่นะ <laughs> ควักน้ำแข็งอะ
พอแล้วพอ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 แล้วพอแล้วเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เข้มมือ
อ่ะกัดชิมครับ
โอ้สีได้เลยสีได้เลยเฮ้ย เป็นไง เป็นไง พูดไม่ออก จริงเหรอ ตัวทีกัดไม่แหวะเนี่ย
รสชาติมันแปลกๆต้องให้ตากล้องอทบ
มัน เหรอ อ่าบอจะ
อธิบาย
แจ้ง นี่
มัน
สีสีได้เบียร์เลย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
มันไม่อร่อยอะค่ะมันน้องๆ
มึนเลย
เฮ้ย แต่มันได้ซ่านะ
ใช่
ซ่าจริง
แต่รสชาติมัน
รสชาติมันก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียด
น้องๆค่ะอย่าน้องๆอย่าอย่าพี่กินให้ดูค่ะ
ก็เหมือนลูกอมอะ
มันเหมือนลูกอมแบบเปรี้ยวๆค่ะอันเนี้ยอย่าไปเบี้ย ลืมเลย
ก็เหมือนน้ำหวาน ก็เหมือนน้ำหวานนะ
เนี่ยดูสิคะเราโต๊ะหมดเลยแล้วเราจะรีวิวอะไรต่อไปกันดีเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรนะกินก่อน
อืม กินเลยก็กินเลยอืม
เอ๊ะอะไรอ่ะ
คนนี้นี่
เหมือนจะดมมาเฮ้ยอย่า
เสียการอีกอ่ะเร็วๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อยากกินให้หมดเลย
ไม่เอาดีกว่า
กินกัน
กิน
กินกัน
กินให้หมดเร็ว
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาคนนี้ยังไม่จบอีกคนนี้ยังไม่จบอีก
เอางี้วางไว้วางไว้
อ๋อยังไม่จบค่ะ
เอางี้เอางี้เป่ายิงฉุบกิน
อ่าหมดแก้ว หมดแก้ว
ไม่ใช่หมดแก้วเป่ายิงฉุบกันว่า
อ่า
ใครแพ้กินจิบหนึ่งครั้ง
ใครจะ
อ้าวมีเกมแล้ว
ยิ
อ๋อ
งชุบ
กิน จิบแล้ว
เอาใหม่
จิบ
จิบก่อน
หนึ่งสอง
จิบจิบ
จิบก่อนจิบ
สาม
เฉย
ก่อน
ไม่
เร็วๆถ้าตัวเองแพ้เออจิบนิดนึงนิดนึง
ๆนิดเดียว
นิดเดียว เออ
จิบนิดเดียวนิดเดียวพอเขาบอกว่านิดเดียว
อ้าวทำไมกินได้เฉยเลย
เอาไม่เกี่ยวอะ
เอาใหม่ ยิงชุบ
แพ้ครับ
เออ
มา
จิบก็จิบจ้ะ
มาจบคลิปกันเลย
อืมยังเล่นไม่จบเลย
เอาเร็ว ไอ้นี่รักไก่แก้วมาหนึ่งสอง
ยังเล่นไม่จบเลย น่าแพ้
ไอ้แก้ว มันจะต้องหมดอ่ะวันนี้อ่ะ
ยิงชุบ
เอาแพ้ต้องกินอ่ะ
ใครไม่เป็นแพ้ได้กระดาษอ่ะ
อะไรเป็นค้อนน่ะ
ไม่ออกนะ
หนึ่งแพ้
เออ
เอ้ยกินหน่อยเยอะๆมา
ถ้าเกิดถ้าเกิดตานี้ผมปล่อยให้จบแพ้ผมกินครึ่งแก้วเลย
จริงอ่ะ
อ่า
อ่ะ
มายิง ยิงชุบ
อากากิน
ออกช้า อ้าว
ยิง ชุบ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอ่าเอาวิม
มา
อืม
ความจริงมันก็กินได้นะเพราะว่าไอ้รถเมื่อกี้กิน
ค่ะ อุ้ยไม่แบบน้องๆค่ะมันไม่หายแล้วค่ะ เดี๋ยว
ฟองเต็มเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อน
กินให้หมดด้วย
กับ ของเบียร์จริงจังนะคะ
ไหนดูนี่
อร่อยไหมคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์
เออ
กดไลค์แล้วก็
กด subscribe นะครับผม
ให้ โฟให้โฟกัสแอนด์แฟมิลี่แก๊งนะคะ
สงสัยกินไปเมาเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์
ชินจัง
พี่ฟิล์ม
อ่า
เบียร์จริงจังพี่ฟิล์มโฟกัสต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม เฮ้ย
เฮ้ยกินหน่อยด
เร็วเร็วิเร็ว ลุยน้ำเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย